สวัสดีครับก็ขอต้อนรับสู่รายการจับพลังพระนะครับ ก็เป็นคลิปพระสมเด็จแบบรัวๆนะฮะ
ค่ะ
คราวที่แล้วเราก็พูดไปถึงพระสมเด็จหลังภาษาจีนคราวก่อนหน้านั้นเราก็พูดถึงสมเด็จหยก วันนี้ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ซึ่งเป็นแบบพิมพ์ที่แบบคนมีกันเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
โดยมีหลายเนื้อหลายแบบ ซึ่งอันนี้จะมีคัดมาแล้วว่าพุทธคุณดี
อือฮึ ใช่ค่ะ
ทันสมเด็จก็มีทั้งแบบมีฟองเต้าหู้มีทั้งแบบหลายเนื้อนะครับ จะมีอยากจะพูดถึงองค์ไหนได้เลยครับ
องค์นี้องค์นี้ค่ะองค์นี้องค์นี้องค์เนี้ยมีความเก่าด้วยด้วยเขาใช้ผงว่านอะครบห้าชนิดเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนผงวิเศษของเขาอะครบห้าชนิดทั้งดินว่านข้าวแล้วก็ผงเออเขาเรียกอะไรเหมือนพวกอะไรนะพระพุทธคุณเก่าๆอะไรเงี้ยเอามาผสมจึงกลายมาเป็นองค์นี้แต่อันเนี้ยมันทันทันทันสมเด็จท่านตั้งแต่แบบท่านแบบยังแกะพิมพ์ไม่สม่ำเสมอเอ่อด้านหนึ่งสูงด้านหนึ่งต่ำอย่างเงี้ยค่ะคือยังมีความแบบยังไม่
อืม
smooth อ่ะอืมอกก็เบี้ยวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อันเนี้ยจะผ่านมือท่านเนี่ยแล้วกลิ่นของว่านก็จะแรงมาก
ใช่ก็คือเอ่อตอนแรกผมคิดว่าแจมมี่จะแบบเลือกองค์แบบสวยๆเนื้อแบบมันวาวแต่แจมมี่กับเลือกองค์ที่แบบว่าดูแบบ
เบียวเบียว
เบี้ยวเบี้ยวเนื้อแบบดูดิบๆแนวแบบอินดี้อินดี้
อืมใช่เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนท่านอะหยิบคือเหมือนบอกเรื่องราวตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดแล้วล่ะค่ะ
แล้วเลือกแบบไม่ลังเลเลย
ว่า <laughs> เออใช่เพราะว่าองค์เนี้ยฉันทำนะฉันเป็นผู้ทำเองแต่ฉันยังไม่ได้ขึ้นสมเด็จตอนนั้นอะ
อ่ะเดี๋ยวขอขอขอ
อืม
insert ภาพให้ทางบ้านนิดนึงนะก็เผื่อ
ค่ะ
จะได้เห็นภาพว่าบางทีพระแบบแนวแบบอย่างเงี้ยแบบดูแบบอินดี้กว่าแบบว่าพระแบบตามตำรา
อืม ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมเพราะว่าบางทีท่านทำตั้งแต่ตอนนี้ท่านยังไม่ได้แบบเป็นสมเด็จอาจจะไม่มีการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์นี้ไว้นะครับ
อือฮึ ใช่ เนี่ยเหมือนถ้ารุ่นเนี้ยก็จะเป็นรุ่นที่ท่านใช้ข้าวสุกค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเป็นข้าวสุกที่เขาเรียกว่าเป็นข้าวหอมมะลิที่แบบเหมือนชาวบ้านอะไรเงี้ยเอาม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 าถวายท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านเหลือท่านก็เอามาตำกับผงวิเศษแล้วก็เอาไปพอพอทำพิมพ์เสร็จกดใส่พิมพ์ไม้ที่ท่านเตรียมไว้เองเสร็จอะไรเงี้ยพอตากจนแห้งแล้วก็ไปโยนใส่ไหน้ำมนต์ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้คือเป็นเป็นข้าวมาทำเหรอ
ข้าวผสมกับดินวิเศษของเขาอะค่ะดินดินผงวิเศษของเขาอะ
อ่า
อือฮึ
แล้วพอทำเสร็จก็ไปแช่อยู่ในน้ำมนต์
ใช่
เพื่อ
อืมเหมือนเขาคือเขาอะด้วยความติดของเขาอะเนาะคือเหมือนฉันทำเสร็จฉันตากแดดเสร็จอะไรเสร็จแล้วอย่างเงี้ย เนาะอ่างน้ำมนต์ของเขามันมีคาถาที่กำกับพระไว้อยู่แล้วแหละ
อ่า
อืมเขาก็เลยไปแช่ไว้ แล้ววันไหนที่เขาหยิบอยากจะหยิบมาแจกจ่ายใครอ่ะท่านก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ มาบริกรรมแล้วก็ใส่กับมือคนนั้นอีกทีหนึ่ง
ผมผมถามถามนิดนึงนะก็คือว่าพระต้องทำแล้วก็ไปใช้วิธีตากแห้งหรือใช้วิธีเผาอะส่วนใหญ่
อืม เหมือนท่านตากก่อนแล้วถึงจะมาเผานะเพื่อให้มันแน่น
แล้วเผาแล้วค่อยมาแช่น้ำมนต์
อืมเหมือนเขาผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้วแล้วตัวท่านเองถึงจะเก็บออกมาแล้วก็ไปใส่
อ่ะ
อืม
อันนี้ก็คือ แช่น้ำมนต์แล้วแล้วก็ผ่านการบริกรรมมาแล้ว
ใช่ใช่ถ้าใช่ตัวตัวเนื้อองค์ท่านเลยยังมีความเงามันเงามันจากข้าวอ่ะ
อ๋อ
อืม
ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
แต่จะมี่ก็ไม่รู้เพราะรู้จากท่านบอกนี่แหละ
อืม
ว่าทำไมองค์นี้มันเงาทั้งๆที่ทำพร้อมกันกับองค์ที่ เอ่อองค์คือถ้าเกิดว่าทำพร้อมกันอะทำไมอีกองค์นึงเงาและอีกองค์นึงไม่ได้เงาล่ะ
อืม
จะมี่ก็ถามเขาแบบนี้เขาก็เลยบอกว่าอีกองค์ที่มันมีข้าวเยอะอะ จะเงา มันแต่ถ้าองค์ไหนที่ข้าวน้อย จะมันเงาน้อย
อ๋อ
เหมือน แล้วจะมี่ก็มา คิดในวิธีวิทยาศาสตร์ณปัจจุบันอ๋อมันก็คงเหมือนกาวลาเท็กซ์เราหรือเปล่าที่เราทาเยอะๆแล้วมันก็มัน
อ่าแล้วก็มัน
อืมอืมอืม
อ่าใช่ เขาเขาใช้ข้าวเป็นตัวประสานดินต่างๆสมัยนั้น
ครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาต
ใช่ จะมิก็เลยมองว่าเออมันแปลกเนาะวิถีพระการทำพระเนี่ย
ครับผมอันนี้นะครับองค์ที่จะมีบอกว่ามีเนื้อข้าวเป็นส่วนผสมเพราะฉะนั้นก็จะดูเอ่อ
เนี่ยองค์นี้ก็ใช่
เงากว่า
อืมเอาแต่ก็อันนี้จริง
อ่าใช่แต่องค์เนี้ยจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะรูปปั้น รูปปั้นของ เอ่อพวก เอ่อเมืองโบราณสมัยก่อนนะคะพวกสมัยยุคทวารวดีอะไรเงี้ยได้หินได้ได้หินศิลาแลงได้อะไรเงี้ยท่าน ท่านหัวโตท่านจะมองว่าดินเหล่านั้นมีพุทธคุณในตัวถ้าเราเอามากำกับคาถา แล้วท่านก็เอามาโรย <laughs> ทำลงไปในผงด้วย
หมายถึงว่าท่าน
ใช่บทค่ะ
บด
คือเอ่อหินก้อนนั้นนะท่านเอาไปทุบเหมือนรูปปั้นอันนั้นที่ท่านเก็บมาเนี่ยเอาไปทุบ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 
เป็นรูปปั้นเลยเหรอหรือเป็นพระองค์เล็ก
เหมือนเหมือนสมมุติว่าไปเจอส่วนหนึ่งที่เป็น
ๆแขน
มือเป็นแขนเป็นเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านเก็บมาแล้วท่านก็เอามาบด
มืออืม
ให้มันเป็นผง
อ่าเพราะฉะนั้นที่เราเห็นเป็นเป็นสีอย่างเงี้ยที่เราคิดว่าเป็นแร่มะขามว่านซุ้มกอจริงๆอาจจะใช่ซุ้มกอหรืออาจจะเป็นพระองค์อื่นก็ได้
อ่า อืม ใช่ค่ะใช่ถูกต้องเพราะว่าเอ่อบางครั้งเนี่ยจะมีมองสมเด็จทำไมถึงไม่ได้เป็นสมเด็จเพราะบางอย่างอะค่ะเขาจะเห็นว่าคือเราเห็นว่า
เออเออเออ
เอามาจากไหน
ข้างในอะเออมันมัน มันมีส่วนผสมอื่นที่ไม่ใช่พระแบบนี้อยู่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม แต่นี่แหละท่านท่านทำออกมาเพราะมันมีเนื้อของ ดินหินศิลาแลงในสมัยยุคนั้นอ่ะเขาเขาเอามาให้เอามาทำหรือไปเดินธุดงค์แล้วเก็บได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เด่นทางด้านไหนองค์แบบเนี้ย
ถ้าพวกนี้เหรอจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ
ครับผม
จะป้องกันภัยโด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 ยเป็นหลักเลยเพราะว่าท่านยังต้องเดินธุดงค์ในยุคสมัยนั้นเนาะ
ครับผมแล้วก็พระพระองค์นี้ก็จะเป็นพระที่แบบว่ามีทั้งข้าวด้วยแล้วก็ยังมีทั้งมวลสารแบบเป็นพันปี
ใช่ค่ะ วิเศษใช่ค่ะ
อ่าอยู่ในองค์แบบนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครมีลองลองดูนะว่าเป็นเป็นมวลสารของพระโบราณอย่างที่แจมมี่พูดไหมนะครับน่าสนใจ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะเต้าหู้เหรอ
เอ่อบางคนเรียกว่าฟองเต้าหู้ครับมันเป็นปฏิกิริยาของพระที่เก็บไว้นานๆโดยที่มีมวลสารบางอย่างทำให้ขึ้นแบบนี้ไม่ใช่ว่า
อืม
ขึ้นฟู
พระทุกองค์จะขึ้นแบบอืมจะไม่ได้ขึ้นฟูแบบนี้ทุกองค์
อืม เป็นข้าวดิบแล้วตำ
ข้าวดิบเป็นข้าวอีกแล้ว
เลยใช่ อันนี้เป็นข้าวแต่ข้าวดิบนะ
อืม
ไม่ใช่ข้าวสุกแบบอันที่มันวาวนะ
อ่ะมันอ่าฮะ
อืม
เลยทำให้ปฏิกิริยาที่ว่าเนี่ยมัน ถ้าวิทยาศาสตร์เขาจะว่ามันเป็นลาเนาะ
อืม
ที่เก็บสะสมนานๆแล้วมันจะเป็นฟองขึ้นมาค่ะมันเหมือนมันดันแล้วมันแทรกจากเนื้อว่านที่เอาไปผสมเข้าไปอะ
อืม
ออกมามันเลยทำให้ ฟูแล้วเกาะกันเป็น เป็นหินเป็นคราบแบบเนี้ย
ครับรา
เออ
ร้อยปี
เออมัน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 เขาเรียกว่าอะไรอะแต่เขาเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนตัวท่านอะ ทำไมของมันถึงมีพุทธคุณต่อให้แบบมันเป็นผงที่มันไม่ได้ดูวิเศษอะไรเลยอะ เอ่อท่านใช้ คาถาวิชาของท่านอะกำกับให้มันอยู่ใน ในพุทธคุณหรือให้มันอยู่ใน คาถาวิชาท่านกำหนด
เป็นเป็นพลังจิตในแบบของท่านนะครับแล้วแล้ว
ใช่
เชื้อราแบบนี้เราจับได้ไม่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 เป็นไรนะเนาะ
มันไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันเป็นลานะยุคนั้นดีกว่าเนาะณ
อ่า
มันอาจจะแห้งไปแล้ว
ตอนเนี้ยมันเออณตอนนี้มันไม่ใช่ลาแต่มันเป็นคราบไคลของอารมณ์เหมือนตะไคร่อ่ะ
ครับผม
อารมณ์อย่างนั้นเลย
อ่ะองค์ต่อมานี่พระพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะแต่ว่ามวลสารไม่เหมือนกันเลยพิมพ์ก็ไม่เหมือนกันนะ ก็ดูกันไปแบบ รัวรัวสิบองค์นะฮะ
อันนี้เห็นเป็น ดินภูเขาเยอะอะ
อืม
ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นดินดินเหมือนพวกดินหินปูนเหรอ ที่ที่ที่เขาระเบิดเอาไปทำปูนกันเยอะๆค่ะณปัจจุบันอะเนาะเออมันจะเป็นเหมือนอย่างนั้นนะท่านก็มาตามตามทุกวันตามทุกวันตามจนมันแตกจนมันเป็นผงอะ
อืมอืม
อืม
เออแล้วถึงแล้วถึงจะเอามา ขึ้นผสมกับว่าน อืม
สีก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
ปูนปูนหน่อยใช่
ครับผมเด่นทางด้านไหนฮะ
อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของโภคทรัพย์และอำนาจค่ะ
ครับผม
ใช่
ถ้าเกิดใครอยากจะได้
แกร่งเหมือนหินผาไง
อ่าโภคทรัพย์ได้อำนาจก็ควรจะหาพระสมเด็จที่เป็นพิมพ์จากหินภูเขาไฟก็จะประมาณนี้นะครับยังไงเดี๋ยวจะลองอินเสิร์ตภาพเข้าไปให้เพิ่มเติมนะครับ
อืม อันนี้เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้เหมือนกัน แต่จริงๆหน้าท่านอะเหมือนทาอะไรเคลือบแต่มันน่าจะหลุดนะอันเนี้ย องค์เนี้ยเหมือนท่านท่านท่านมียางหรืออะไรมาก่อนเนี่ยเคลือบไว้ก่อนแต่ว่ามันมันน่าจะร่อนลงไปหมดละ
ลงรัก
อ๋ออ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะคะลงรักเนาะเออ
อืม
ใช่ครับ
เนี่ยแหละองค์เนี้ย แต่ว่าวิธีการทำคล้ายๆกันด้วยด้วยดินแต่ว่าอันนี้มีเกี่ยวกับในเรื่องของพวกเปลือก หอยแครงอ่ะ
อ
ครับผืม
อันนี้น่าจะทำจากทางใต้
ม
อ่าจริงๆพระสมเด็จจะมีพวกปูนเปลือกหอยอยู่เยอะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์หนึ่งที่แบบมีเป็นลักษณะของปูนเปลือกหอยอย่างที่จันมี่พูดแล้วก็จะมีในเรื่องของการลงหลักมันก็จะเป็นวิธีการแบบทำแลกเกอร์ในสมัยนู้นนะครับ
อ๋อ อืม
อะไรประมาณนั้นนะครับ
มันเป็นยางยางเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าสมัยนี้เขาจะไปใส่กับ skincare เนาะไอ้ต้นเลือดมังกรหรืออะไร
อ๋อ
อ่าครับผมองค์ต่อมาครับ
องค์นี้องค์นี้ องค์นี้ก็เห็นหอยแครงเยอะ <laughs> อันเนี้ย
ใช่ก็เป็นปูนเปลือกหอยเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อบุญกับหอยเหมือนกันอ่าแต่ว่า อันนี้ก็เป็นรุ่นที่ทำน่าจะไล่ๆกันกับรุ่นนั้นแหละค่ะ เหมือนทำแบบ เดือนละองค์สององค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่ท่านที่จะทำอืม
แล้วแต่
อันนี้ก็ เออแต่ว่าท่านมีพิมพ์พระติดตัวไปด้วยเนี่ยตลอดเลยอะ
เวลาท่านไปที่ไหนท่านก็เอาเอาเอาพิมพ์พระไปไปทำ
อืม เนี่ยองค์เนี้ยจะมีข้าวลองจับดู มันจะลื่น
โอ้ลื่นจริงด้วย
อืมถ้าเกิดเป็นข้าวสุกก็จะลื่นเอ้ยองค์นี้ผมชอบองค์นี้สวยสวย
ๆใช่
อันนี้องค์นี้สวยมาก
ใช่
อ่า
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น <laughs> เนี่ยด็อกเตอร์ลองจับดูถ้าเกิดว่าส่วนผสมของข้าวเยอะๆเนี่ยเห็นไหมเขามีแร่มีอะไรอย่างเงี้ยผสมไปด้วย
มืด
ครับ
อันเนี้ย
จะลื่น
องค์นี้สวยอันนี้งานงานท่านแกะหรือว่างานวางหรือว่างานอะไร
อันเนี้ยจะลื่น อันนี้จะเป็นงานอันนี้งานวังค่ะ
อืม
แต่ว่าท่าน ผสมผงเอง
อืม
อืม
นะครับ ก็เป็นงานวางเนื้อจะดูแบบลื่นๆหน่อยเพราะว่าเป็นเนื้อข้าว
อันนี้ก็เนื้อเนื้อหินปูนเนี่ยไอไอเนื้อหอยเนี่ยอันเนี้ย
ๆขอลองจับ
ปูนเปลือกหอยอีกละ
ใช่
แต่ไม่ไม่เหมือนกับองค์ก่อนหน้านี้นี่
แล้วก็มีปูนขาวของที่อื่นด้วยนะเขาเรียกอะไรนะเหมือนเขาเรียกอะไรมันเป็นเหมือนปูนเคี้ยวหมากสมัยก่อนนะปูนสีขาวเหรอ
ผงพุทธคุณปูนเคี้ยวหมากเหรอ
เหมือน
ผงชานหมาก
ประมาณนั้นอ่ะเออเขาเรียกอะไรเหมือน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  เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเอาไปกินอยู่ในเชี่ยนหมากอ่ะเอออยู่ในเชี่ยนหมากอ่ะ
ปูนขาว ปูนขาว
ปูนขาว
ที่ใช้ทำเอ่อใช้ทานกับ
ทาใบพลูอ่ะที่ทากินกับหมากอะค่ะ
อ๋อแล้วท่านทำใส่ทำไมครับ
เอ้าก็อะไรที่ท่านจับมันคือสิ่งที่วิเศษ
อืมที่ท่านทานแล้วรู้สึกอร่อยก็คือสิ่งที่วิเศษ
เออคือเหมือน
องค์สุดท้ายคือองค์อะไรอ่ะ
อันนี้ก็ เป็นปูนแต่อันนี้ผสมกับว่านอะไรเนี่ยกกเพชรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาเรียกนะ แต่อันนี้ช่างวังทำนะเนี่ย
อืม
แต่อันนี้ทันมือท่าน
ครับผมเราก็จะเห็นทั้งพระสมเด็จที่ท่านแกะพิมพ์เองเป็นพระสมเด็จที่ ช่างวางทำนะครับมวลสารก็มีหลากหลายทั้งๆที่เป็น แบบอะไรอ่ะ หินภูเขาไฟก็มี
อืมใช่ใช่
มีแม้กระทั่งปูนเช่นหมาก
มี ปูน ปูนขาว
ปูนขาวปูนเปลือกหอย
เปลือกหอย
ข้าวสุกมีข้าวดิบนะ
เออตลกอะทำไมสมัยก่อนเนาะมันด้วยความโบราณหรือเปล่าเขาก็เลยแบบมีความแบบ
เจออะไรก็ นึกอะไรออกก็
อืม
เออเหมือนเขาเขาหยิบอะไรขึ้นมาเหมือน
ทำเลย
เขาเรียกว่าไงนะข้าวสุกอะค่ะที่ญาติโยมตักบาตรให้ท่านตอนเช้าอะ
อาจจะเหลืออะไรอย่างเงี้ยหรอก็เลยแบบท่านเสียดาย
ท่านเหลือ ท่านเหลือใช่ไหมท่านเอาไปตากแดดใช่ไหมคะเหลือจากนกกินหรืออะไรเงี้ยอะไรที่มันแห้งแล้วท่านก็เอามาบดเป็นผงอะ
อืมอะไรก็เป็นมวลสารก็ได้
ใช่ท่านท่านจะมองว่าทุกอย่างมันมีคุณค่าไปหมดเลยสำหรับสมเด็จนะคะ
อืม
ท่านท่านแล้วเหมือนที่บอกเนาะถ้าเกิดว่า ใครที่เจ็บป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านสามารถเอาผงวิเศษที่ท่านทำอะ
ฝน
ไปให้เออไปเออไปให้ท่านแบบ
ฝนใส่ใส่น้ำ
คนนั้นอะดื่มอืมโดนของก็หลุด
อืม
อืม โดนของโดนคุณไสยอะไรสมัยนั้นอะก็หลุดไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่ได้เป็นปัญหาว่าอันตรายมากอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ถือว่าเป็นวันที่เราได้มาคุยเรื่องของเอ่อพระดีๆแล้วก็เราก็ได้คุยถึงเรื่องของสมเด็จท่านด้วยว่าความคิดแนวอินดี้การใช้ของทุกอย่าง
ใช่
zero waste
ใช่
สุด
<laughs> สุดๆสุดๆผงวิเศษจะไม่ยังถามเลยทำไมถึงต้องเรียกว่าผงวิเศษทั้งทั้งที่
ใช่ไหม
มันเป็นดินที่ ช้างแบบเลียๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า คือญาติโยมสมัยนั้นอะแค่ท่านจับอะไรอะมันก็คือพุทธคุณ อืมเหมือนเหมือนเชื่อเชื่อใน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 พุทธคุณแล้ว บางอย่างอะค่ะที่ท่านทิ้งอะมันกลายเป็นธาตุเขาเรียกอะไรนะเหมือน
ธาตุกายสิทธิ์
เออเหมือนเหมือนสมัยนั้นอะเออด้วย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 จิตของท่านที่ปฏิบัติตนตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามแจมมี่นิดนึงนะเนื่องจากว่าเราเราสื่อถึงท่านบ่อยมากเลยอ่ะ
อือฮึบ่อยมาก
อ่าท่านท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมรายการไหมเกี่ยวกับ พระของท่าน
อืม พระของท่านท่านเขาบอกว่าลูกหลานทุกคนที่ที่ถือองค์ท่านน่ะ
อืม
ท่านน่ะถึงทุกคน ด้วยจิตที่ รำลึกถึงท่านจริงๆนะ
อืม
ไม่ใช่พุทธพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยท่านอาจจะถึง ท่านจะช่วยเหลือได้ในยามคับขันแต่ท่านจะไม่ได้อยู่ปกปักรักษาตลอดเวลา
อืม
แต่ถ้าจะจะให้ดีอ่ะแนะนำว่าให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยตัวเอง แล้วพุทธคุณจะเกิดด้วยจิตใต้สำนึกของคนคนนั้น
ใช่ คือพระเนี่ย เป็นพระที่ดีแต่พระไม่ได้แบบมีพลังเยอะขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าตัวตัวของเราเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ปฏิบัติ
ไม่มีไม่ปฏิบัติใช่ไหมเทพพยดาประจำตัวไม่มีพลัง
อืม ใช่
แล้วคุณจะไปหวังพึ่งอะไร
ถูกต้อง
พระดีจะมีพลังก็ต่อเมื่อเจ้าของเนี่ยปฏิบัติ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ครับผม ก็ขอบคุณแจมมี่นะครับสำหรับความรู้ดีๆ เจนเธอจะมีพูดอะไรถึงพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่สิบองค์นี้ไหม
แรมากๆ อีกหนึ่งอีกอีกหนึ่งคลิปที่แบบอ๋อว้าวมาก มีทั้งข้าวมีทั้งอะไรเต็มไปหมด เป็นความรู้ใหม่ๆมากเลยค่ะ
อืมใช่
ได้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่กับรายการจับพลังพระนะครับโชคดีทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ